สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ช่องทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า อารมณ์ดีและอารมณ์สบาย ที่เราลดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอในจิตใจของเราทุกวัน จะเป็นเครื่องเกื้อหนุนสนับสนุนให้การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราสามารถเข้าถึงธรรมะได้ง่าย ถ้าหากว่าอารมณ์ของเราขุ่นมัว จะด้วยสาเหตุอันใดก็ตาม สิ่งนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการประพฤติธรรม ทำให้ใจเราฟุ้งซ่าน ขุ่นเคือง เร่าร้อน แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นให้เราหมั่นรักษาอารมณ์ดี อารมณ์สบาย เอาไว้ให้ได้ตลอดเวลา เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นองค์ประธานในพิธีเททอง หล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพันธ์องค์ที่ 3 ค่ะ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ มณฑลพิธี บริเวณด้านหน้าอุโบสถ วัดสายสุวพันธ์ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จัดให้มีพิธีเททองหล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพันธ์องค์ที่ 3 และพิธีตอกเสาไม้มงคล 999 ต้น เป็นฐานรากรองรับพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพันธ์ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบสร้างอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ค่ะ โดยมีนายสมคิด จันทามฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานฝ่ายคฤหัสถ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพจากประเทศไทยและเจ้าภาพเมียนมาก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ในเวลา 17 นาฬิกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตาเป็นองค์ประธานในพิธีเททองหล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพันธ์องค์ที่ 3 โดยพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง เป็นประธานดำเนินงานก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ พระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ฝ่ายธรรมยุต ผู้แทนคณะสงฆ์ แม่ชี อุบาสก อุบาสิกา ชาวเมียนมา นายสมคิดจันทามฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้น้อมถวายสักการะ และถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนี และประกอบพิธีเททองหล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถานองค์ที่ 3 จากนั้นได้ประกอบพิธีตอกเสาไม้มงคล 999 ต้น เป็นฐานรากรองรับพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ โดยมีพระธรรมรัตนาภรณ์ตอกเสามงคลต้นแรกเป็นปฐมฤกษ์ และนายสมคิดจันทามฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมตอกเสาไม้มงคล และท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญก็ได้ร่วมตอกเสาไม้มงคลจำนวน 999 ต้น ซึ่งในวันนี้มีศรัทธาสาธุชนเข้าร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้กว่า 1,000 ท่าน ในการนี้พระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานดำเนินงานก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพันธ์กล่าวว่า การก่อสร้างพุทธอุทยานสัตตมหาสถานบริเวณพื้นที่ด้านหน้าอุโบสถวัดสายสุวพันธ์นี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ให้เป็นสถานที่เพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรม รวมถึงเป็นบุญญสถานเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ และประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์และประชาชน สัตตมหาสถานคือสถานที่สำคัญ 7 แห่งที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุข หลังจากได้ตรัสรู้ธรรมวิเศษแล้ว เป็นเวลาแห่งละ 1 สัปดาห์ สำหรับที่พุทธอุทยานสัตตมหาสถานจะประดิษฐานพระพุทธรูปรวมจำนวน 7 องค์ ซึ่งในวันนี้เป็นพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปองค์ที่ 3 ค่ะ
ครับ
มีความตั้งใจนะคะที่จะมาสร้างบุญในวันนี้นะคะ
ให้ญาติโยมโยมญาติสาธุชนได้รับทราบ
มีความปลื้มปิติยินดีมากเลยนะคะ
จะได้มาสร้างบุญสร้างบารมีกันเนาะ
ที่เราเห็น
เนี่ยวันนี้บุญสำเร็จบุญสำเร็จแล้วนะโมทนาทุกท่าน
ประชาชนแล้วก็คนที่เข้ามาร่วมบุญกับเราซึ่ง โดยส่วนตัวนะคะ หลวงพ่อเนี่ยท่านมีบุญใหญ่มีบุญของท่านดีอยู่แล้ว ซึ่งท่านมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งอย่างมากเลยในการสร้าง ซึ่งเราเองเนี่ยโอกาสที่จะน้อยมากในการที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ แต่กลับได้มาร่วมบุญกับท่าน
ร้อย
มีความศรัทธาในพุทธศาสนาอยู่แล้วและทำให้เราได้เข้ามาในร่วมพิธีนี้แล้วก็ได้การได้สร้างบุญในครั้งนี้
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดเจ้าของบุญ เจ้าของงานนะครับ ช่วยเก็บ ป้าย ที่ปักตรงเสาไม้มงคล
ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เรา
มาคืนที่
มีความสุขมาก
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายโคมมาฆประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายค่ะ
ยัมปิม
พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันร่วมพิธีถวายโคมมาฆประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่คณะพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายณห้องแก้วสารพัดนึกสองสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยก่อนที่พุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย
องค์พระก็ยังอยู่ในกลาง ให้หยุด
ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ
ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะน้อมถวายขอน้อมถวายน้ำปา
เป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่พิธีกล่าวคำถวายโคมมาฆประทีปและพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเตเครื่องไทยธรรมเครื่องไทยธรรม
ถวายโคมมาฆประทีป และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาพร้อมทั้ง
ถายะภิกขุสังฆัสสะ ภิกขุ
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในครั้งนี้
พร้อมด้วยบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยทุกท่านถือเป็นบุคคลสำคัญที่ได้มาร่วมกันถวายโคมมาฆประทีปซึ่งโคมมาฆประทีปจะนำไปใช้ในการประกอบพิธีจุดโคมประทีปถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น
ที่ว่าพิเศษก็เพราะว่า อิชิตังปฏิตังตุมหัง เมวะ
15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี โดยในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568
อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ซึ่งภาพแห่งเปลวประทีปธรรมที่จะได้จุดขึ้นพร้อมกันนับแสนดวงเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์จะสร้างความประทับใจและปลาบปลื้มปิติแก่ผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนก็ได้น้อมถวายโคมมาฆประทีปแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกันถวายโคมมาฆประทีปในครั้งนี้ เพราะมหากุศลอันนับจับประมาณไม่ได้ ที่เกิดขึ้นจากการจุดโคมประทีปในวันมาฆบูชา เกิดขึ้นจากวันนี้ วันที่พวกเราทุกคนได้มาร่วมกันถวายโคมมาฆประทีปทุกคนจึงอยู่ในฐานะเป็นต้นบุญต้นแบบ และมีส่วนแห่งบุญกับทุกๆคน ที่จะมาร่วมจุดโคมประทีปในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ค่ะ
ได้เข้าวัดมาตั้งแต่ปีที่อาคารคุณยาย100 ปีอะค่ะ แล้วก็ครอบครัวเราเข้ากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ วันนี้ ทั้งลูกๆและเราตั้งใจกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยว่าวันที่มาถวายโคมเนี่ยเราจะมากัน ลูกๆก็เคลียร์งานเราก็เคลียร์งานเพื่อมาให้ทันในงานนี้ เราเนี่ยรู้จักคุณค่าของบุญที่เราได้มาร่วมบุญในงานวัดพระธรรมกายทุกๆงาน โดยเฉพาะงานมาฆบูชาซึ่งเป็นงานครบรอบ 55 ปีของวัดพระธรรมกายด้วย ลูกๆเนี่ยเปิดเพลงมาฆบูชาฟังกันตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาในงานนี้ ทุกๆคนก็ติดงานงานยุ่ง แต่ก็พยายามเคลียร์งานให้มาให้ทันร่วมงาน ขอขอบพระคุณวัดพระธรรมกายที่ได้จัดงานเพื่อให้พวกเราได้เติมบุญ ทุกๆบุญที่เราได้ทำมาส่งผลให้ครอบครัวเราประสบความสำเร็จ ลูกๆก็ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา ตอนนี้ก็เริ่มได้มีอาชีพการงานที่ดีกันแล้ว และเราก็ทำให้เศรษฐกิจในครอบครัวเราก็ดี ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ทุกคนตั้งใจกันที่แบบจะเติมบุญกับวัดพระธรรมกายกันตลอด แล้วก็ปลื้มใจดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้และทุกๆงานค่ะ ดีใจมากเลยที่ว่าวัดพระธรรมกายเราครบ 55 ปีแล้ว และเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน ขอบพระคุณทีมงานวัดพระธรรมกายขอกราบขอบคุณมหาปูชนียาจารย์ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสดีๆในวันนี้ และในวันมาฆบูชาพวกเราก็จะมาร่วมงานกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
คณะพระภิกษุสามเณรและคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลย ได้รับฟังข้อมูล พิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทย ที่จะจัดขึ้นในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย คณะพระภิกษุสามเณรและคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลยกว่า 150 คน ได้รับฟังข้อมูลพิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทย ซึ่งจะจัดในวันคุ้มครองโลก ตรงกับวันที่ 22 เมษายนนี้ เพื่อน้อมบูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยพระชัชวาล ทิตะมังคโล ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดของโครงการ อีกทั้งยังได้ช่วยกันวางแผน และแบ่งบทบาทหน้าที่ ทั้งการตามคน การนิมนต์พระ การสละทรัพย์ และการส่งกลับประทับใจ เมื่อได้รับฟังข้อมูลแล้วคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลยทุกท่านต่างก็มีความตั้งใจที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ เพราะการถวายมหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทย เป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนไม่ควรพลาด และที่สำคัญเพื่อถวายเป็นกตัญญูบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปีค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีภาพกิจกรรมดีๆ ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์รวมทั้งคณะกัลยาณมิตรได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ค่ะ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 แต่ละครั้งก็ได้รับความสนใจจากคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมปฏิบัติธรรมหลายท่านเลยค่ะ พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดฉะเชิงเทราได้พร้อมใจกันมาร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัฐชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยความตั้งใจเป็นประจำนั้น จะน้อมนำใจให้ผู้สวดมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีใจใฝ่ในการศึกษาหนทางสายกลาง เพื่อความดับทุกข์ได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมง จากนั้นพระอาจารย์อัฐชัย วัฒธรรมโม ได้เมตตาแสดงธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้ทุกท่านได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตรให้มาปฏิบัติธรรมกันเยอะๆ เพราะถือเป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ด้วยการปฏิบัติธรรมค่ะ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรม หมู่บ้านรักษาศีล 5 จัดขึ้นเพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ พุทธศาสนิกชนและผู้มีบุญจากทั่วเมลเบิร์นได้มารวมตัวกันณวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นเพื่อร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปิติและความสงบสุข โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน นำโดยพระครูภาวนาญาณวิเทศ ซึ่งทำให้ทุกท่านได้กลั่นใจให้บริสุทธิ์ นำโดยพระครูภาวนาญาณวิเทศ ซึ่งทำให้ทุกท่านได้กลั่นใจให้บริสุทธิ์ เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งมหากุศล ในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 6 รูป ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันตักบาตรด้วยความเบิกบานและอิ่มเอมใจ ทั้งยังได้มีโอกาสถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ นับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ต่อมาทุกท่านได้ร่วมกันถวายผ้าป่ากองบุญการเผยแผ่วิชาธรรมกาย เพื่อสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยมีกัลยาณมิตร ปัญจรัตน์ โกมลเมนะ กัลยาณมิตรนพรัตน์ เตชะมะเลืองกุล และกัลยาณมิตร ไมเคิลเวเรส เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ จากนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีบูชาข้าวพระ ที่ทุกท่านได้พร้อมใจกันน้อมนำภัตตาหารอันบริสุทธิ์ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พลังศรัทธาที่เต็มเปี่ยมล้นทำให้สถานที่แห่งนี้อบอวลไปด้วยความปิติและแสงแห่งบุญที่สว่างไสว ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งวันแห่งมหากุศลที่พุทธศาสนิกชนทุกท่านต่างปลื้มปิติที่ได้สั่งสมบุญและเติมเต็มศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศสได้จัดพิธีปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ค่ะ โดยภายในงานลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศส ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้พร้อมใจการสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ซึ่งทุกท่านต่างร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย คือการหยุดใจนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจ ทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง และเป็นทางมาแห่งบุญ ซึ่งบุญที่เกิดจากการหยุดใจนี้ จะได้ไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาให้มาบังเกิดขึ้นภายในตัวเรา ดังนั้นบุญจึงเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายโคมมาฆประทีปและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องซึ่งการที่ทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองและยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและพิธีถวายโคมมาฆประทีปค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์สเปน และครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีพิธีถวายโคมมาฆประทีปประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทิติมาทาเลสกากัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรรัชนีแอร์แกนส์ กัลยาณมิตรแองเจล่าอัลเมโดและกัลยาณมิตรวรรณครคอรีส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์และกัลยาณมิตรปิยวรรณเมาลิน พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระมหามานพทีปวังโสซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่องพุทธคุณ9ประการประการที่2สัมมาสัมพุทโธโดยสรุปธรรมะได้ดังนี้พุทธคุณ9ประการนี้สามารถย่อลงมาได้3ประการคือ 1. พระปัญญาธิคุณคือมีพระปัญญาเป็นเลิศ 2. พระวิสุทธิคุณคือมีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจ 3. พระกรุณาธิคุณคือมีพระกรุณาหรือความสงสารต่อสัตว์โลกดังนั้นเราเป็นพุทธศาสนิกชนควรรู้คุณของพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ยึดเป็นสรณะเป็นที่พึ่งในการทำความดีและสร้างบารมีให้กับตนเอง ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นภายใต้กิจกรรม Mindful Relaxation ค่ะ วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกา จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น ภายใต้กิจกรรม Mindful Relaxation เป็นการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติสมาธิแบบดัมมกายา Meditation โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วันเฉลิม สมวังโสสอนการทำสมาธิ โดยใช้หลักการปฏิบัติธรรมตามหลัก4สคือ สติ สบาย สม่ำเสมอและสังเกต ทำให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมสามารถเข้าใจได้ง่าย และนำไปปฏิบัติได้จริง ซึ่งบรรยากาศโดยรวมในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น ทุกท่านที่มาร่วมปฏิบัติธรรมต่างมีความสุขจากภายใน และรู้สึกผ่อนคลายจากหลักการง่ายๆ ดังคำกล่าวที่ว่า สิ่งที่ใช่ย่อมมาอย่างง่ายๆ สิ่งที่หาได้ยากจะได้มาด้วยวิธีการง่ายๆ เพียงหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบายๆ ใช้หลักสติ สบาย สม่ำเสมอ และหมั่นสังเกตควบคู่กันไปด้วยเสมอค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดอันดับกันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 2 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 3 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 4 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 5 จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 9 จังหวัดปทุมธานี และอันดับที่ 10 จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 4 อันดับที่ 5 นครหลวง 17 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 แก้วภูธร 1 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 12 ค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันมาฆบูชา ตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,117 ล้าน 1,250 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbitterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมบุญสุวรรณรังสรรค์มหาธรรมกายเจดีย์เพื่อรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์อันประกอบด้วยองค์พระภายนอก 300,000 องค์ ให้เป็นสีทองเหลืองอร่าม ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีจุดมาฆประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทบูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815388867 ค่ะ ขอเชิญสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 52 โดยภาคฤดูร้อนจะอบรมระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ส่วนภาคฤดูฝนจะอบรมระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0943214515 และ 0880026184 ค่ะ ขอเชิญน้องๆนักเรียนชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 1-30 เมษายน พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปุพเพหนติอัตตานัง ผู้หลอกลวงชื่อว่าทำร้ายตนเองก่อน สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ